They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
สวัสดีครับ ผมก๊อฟสรนหรือว่าอาจารย์ก๊อฟโตโยต้านครธนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ รถที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือ Corolla Cross รุ่น GR Sport ก็เป็นรถรุ่นพิเศษนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาพร้อมกับ Corolla Cross รุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2021 นะครับ ตัว Corolla Cross GR Sport เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือสีดำ สีแดงหลังคาดำแล้วก็สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 1,249,000 บาทสำหรับสีดำนะครับ ส่วนคันนี้นะครับที่ผมจะมารีวิวนะครับก็คือสีแดงหลังคาดำนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้น 10,000 บาทนะครับ ก็คือ 1,259,000 บาท ขณะที่สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,264,000 บาท ก็จะแพงกว่าสีดำอยู่ 15,000 บาท Corolla Cross รุ่น GR Sport ก็จะนำ Corolla Cross รุ่น Hybrid Premium Safety นะครับ หรือว่ารุ่นท็อปเนี่ยราคา 1,199,000 เนี่ยมาตกแต่งเพิ่มเติม มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับก็จะเป็นดีไซน์ภายนอกนะครับ และภายในที่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านกันชนหน้าหรือว่าล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิว แล้วก็ภายในนะครับก็จะมีการตกแต่งในธีมสปอร์ต ก็จะมีทั้งสปอร์ตและหรูหรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นธีม piano black แล้วก็จะมี การเปลี่ยนแปลงเบาะใหม่ อีกอย่างนะครับที่ สำคัญเลยนะครับสำหรับตัว GR Sport ก็คือการเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตัวรถคันนี้ก็จะมีการปรับจูนช่วงล่างนะครับให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละจุดเลยนะครับว่าตัว Corolla Cross รุ่น GR Sport มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ครับเรามาดูกันที่ด้านหน้าของ Corolla Cross รุ่น GR Sport นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มต้นที่ตัวกระจังหน้านะครับและกันชนด้านหน้าได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยตัวกันชนเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ใหม่เลยนะครับ จากไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีการย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบน และตัวกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะครับวัสดุก็จะเป็นวัสดุแบบสีดำเงา piano black นะครับ ให้ความหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยอันนี้จะเน้นความดุดันครับก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำดำเงาขนาดใหญ่ดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแนวขวางให้ดู ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับตัวโลโก้ก็จะมีการเปลี่ยนสีโลโก้ใหม่ จากปกติโลโก้โตโยต้าเนี่ย ไอ้ตรงรอบๆเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับสัญลักษณ์ไฮบริดรถคันนี้ก็จะเป็นรถไฮบริดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโลโก้เนี่ยก็จะเป็นสีดำ เพราะว่าจะเป็นตัวแนวสปอร์ตนะครับส่วนตัวโคมไฟหน้าตรงวัสดุตกแต่งด้านในเนี่ย ปกติไฮบริดเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแต่รถคันนี้นะครับ GR Sport เนี่ยก็จะเอาตัวแถบสีฟ้าออกนะก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงด้านล่างของกันชนเนี่ยก็จะมีติดชุดแต่งเพิ่มมาก็จะเป็นตัวกันกระแทกด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับ ให้ความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นสำหรับดีไซน์ด้านข้างของ Corolla Cross GR Sport นะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับด้านบนหลังคานะครับก็จะเป็นหลังคาดำนะครับทำสีนะครับยาวลงมาจนถึงเสาด้านล่างเลยนะครับ รวมทั้งกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นทำสีมาเป็นสีดำเหมือนกันก็ให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วตัวล้อนะครับล้อแม็กหรือว่าล้ออลลอยเนี่ยก็จะเป็นล้ออลลอยขนาดเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีปัดเงาตรงขอบล้อนะครับให้ดูดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับด้านชายประตูด้านล่างนะครับก็จะมีตัวคิ้วกันกระแทกตกแต่งให้เป็นแนว SUV ตัว GR Sport นะครับก็จะมีการปรับจูนช่วงล่างโดยมีการปรับตัวโช้คอัพและสปริงนะครับ ให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการติดนะครับเหล็กยึด ตัวโครงด้านล่างเพื่อป้องกันการบิดตัวขณะเข้าโค้งนะครับหรือการโค้งตัวขณะที่เลี้ยวนะครับก็จะทำให้รถคันนี้สามารถขับโดยที่ความเร็วเข้าโค้งรถจะนิ่งนะครับแล้วก็ยังให้ความนุ่มนวลเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ด้านท้ายของ Corolla Cross GR Sport กันนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับตัวสปอยเลอร์เนี่ยก็จะทำสีดำมาจากโรงงานเช่นเดียวกันเลยนะครับไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายเนี่ย ไฟท้ายของรุ่น GR Sport เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่นะครับจากสีเนี่ยปกติตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตามลักษณะของไฟท้ายนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนสีใหม่นะครับจะเป็นวัสดุแบบใสนะครับ ก็ให้ความสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับขณะที่โลโก้ด้านหลังนะครับของโลโก้โตโยต้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงด้านท้ายนะครับใต้โลโก้ไฮบริดก็จะมีสัญลักษณ์ GR Sport ติดมาให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างของตัวกันชนท้ายนะครับก็จะมีการติดชุดแต่งมาให้นะครับก็เป็น aero part นะครับสีเมทัลลิก สำหรับการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับของ Corolla Cross GR Sport นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งแผงคอนโซล ก็ใช้วัสดุเป็นสีดำ piano black นะครับ รวมทั้งตกแต่งพวงมาลัย ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีเงิน ตรงกรอบ ตรงกลางนะครับ ก็จะตกแต่งเป็น piano black เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นวัสดุสีดำเงาหัวเกียร์นะครับ ก็จะเป็นหัวเกียร์หุ้มหนังเปลี่ยนโดยที่เปลี่ยนวัสดุนะครับ ให้เป็นแบบสปอร์ต การจับเกียร์ก็จะกระชับดียิ่งขึ้นสำหรับตัวเบาะนะครับของ Corolla Cross GR เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตรงหมอนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมี สัญลักษณ์โลโก้ GR ฝังอยู่ที่ตัวหมอนเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะตรงกลางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นมีแถบสีขาวเป็นดีไซน์สปอร์ตใส่เข้ามาในเบาะ4เบาะเลยนะครับ ตัวรถ GR Sport ภายในก็จะมีภายในสีเดียวเลยนะครับ ไม่มีสีอื่นให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นภายในสีดำโทนสปอร์ตครับ ปุ่ม Push Start นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ GR ขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกัน ขณะที่รุ่นใหม่นะครับ ระบบ Toyota Safety Sense นะครับ ก็จะทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับสำหรับตัว Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ที่มีเพิ่มขึ้นใหม่ในตัว 2021 นะครับ สำหรับโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับของ Corolla Cross รุ่น GR Sport ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 0.99% หรือว่าดอกเบี้ย 1.89% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วก็มีโปรโมชั่นการขยายการรับประกันตัวรถนะครับจาก 3 ปีเป็น 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วก็มีการรับประกันนะครับระบบไฮบริด 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง คลายความกังวลในเรื่องการใช้งานรถที่เป็นระบบไฮบริดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการฟรีค่าแรงให้นะครับถึง 100,000 กิโลนะครับหรือว่า 5 ปีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ